มา แม่ รู้จักเลือกนะฮะยังคงรักษาสายพันธุ์ไว้เป็นอย่างดีนะสำหรับเจ้านินินของเรา หมาข้างทางไม่เอาเล่นเฉพาะไซบีเรียน คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะขึ้นฝั่งกันนะฮะหลังจากที่เราออกมาจากปาริฮัตรีสอร์ทแล้วนะครับผมพาคุณผู้ชมมาแวะที่ช่องอิสริยาภรณ์หรือว่าช่องเขาขาดนั่นเองนะครับซึ่งช่องนี้นะฮะถือได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากบนเกาะแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะฮะเนื่องจากนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปยืนณจุดชมวิวต่างๆที่เขามีไว้นะฮะเราจะสามารถเห็นภาพบรรยากาศของเกาะนี้ได้อย่างเต็มตาเลยทีเดียวเห็นทั้งรอบเกาะเลยนะฮะไม่ว่าจะด้วยในส่วนของหน้าผาเองหรือว่าจะเห็นในส่วนของท้องทะเลเองโอ้โหสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ฮะเจ้านินของเรานะฮะคลางใหญ่แล้วฮะเป็นไร นี่หิวหรือว่าอะไรลูกหิวหรือว่าอะไร หิวเปล่า โอ้โหไม่อยู่นิ่งเลยไม่อยู่นิ่งเลยเป็นไรอยากไปดูเหรอ อยากไปดูรอบเกาะเงี้ยเหรอนินๆฮะอ่ะใช่ปะใช่ปะอ่ะไปเลยลุยอ่ะ
การฉี่ทับกันของสุนัขจริงๆแล้วพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่แสดงอาณาเขตอย่างเช่นตัวหนึ่งมีการถ่ายไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาถ่ายเนี่ยเพื่อเขาจะเป็นการแสดงที่ว่าเขาสามารถแสดงอาณาเขตตรงนี้เป็นบริเวณของเขาและอีกตัวหนึ่งก็คือมาข่มนะคะเป็นพฤติกรรมการแสดงการข่มแล้วก็แสดงอาณาเขตของสุนัข
ช่องอิสริยาภรณ์หรือว่าช่องเขาขาดนะครับผมจะมีลักษณะเป็นช่องเขาที่ขาดออกจากกันนะครับ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากเราจะสามารถมองเห็นพระอาทิตย์นะครับจมหายลับสู่ขอบน้ำและมีหาดซึ่งมีหินก้อนกลมแบนที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของลมนะครับที่พัดผ่านจากทางทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนะครับและที่สำคัญในบริเวณนี้นะครับยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพลารัชกาลที่ 5 อีกด้วยครับโดยสามารถจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้รอบนะครับเราจะมองเห็นทั้งเกาะ เห็นทั้งหน้าผาแล้วก็ทะเลด้วยนะ ซึ่งพระองค์ทรงใช้เป็นหอดูดาวด้วยครับ นี่ฮะนินเจอนักท่องเที่ยวใจดีนะครับผม นำน้ำเป๊ปซี่มานะแต่ไม่ได้ให้กินเป๊ปซี่ให้กินที่แบบเป็นไอน้ำที่เกาะอยู่ข้างถุงนะ <laughs> เป๊ปซี่ถุงใหญ่ไม่ให้นะห่วงฮะ ดูนะครับ ใจดีจริงๆนะฮะโอ้โห
กินเป๊ปซี่ด้วยนะ
บ่งบอกได้ถึงความแตกต่างระหว่างทีมงานกับนักท่องเที่ยวเลยนะฮะ ไม่ว่าจะหิวน้ำยังไงก็ไม่ให้กินนะเป๊ปซี่ได้กินแต่น้ำทะเล คุณผู้ชมครับบริเวณท่าเรือของเกาะสีชังตรงนี้นะฮะ เมื่อเราขึ้นเรือมานะครับเราจะเห็นเด็กๆกลุ่มหนึ่งอยู่นะครับซึ่งเขาบอกกันมาว่าเด็กกลุ่มนี้นะฮะจะคอยว่ายน้ำอยู่รอบๆท่าเรือเพื่อคอยเก็บเหรียญที่พวกนักท่องเที่ยวทำตกลงไปหรือว่าจะมีพวกนักท่องเที่ยวบางคนนะฮะที่จะทดสอบน้องๆเขานะครับว่าจะสามารถเก็บเหรียญได้จริงหรือเปล่าว่าน้ำบริเวณนี้นะลึกประมาณ 5-6 เมตรด้วยกันถือว่าลึกมากนะฮะและข้างล่างนั้นก็จะมีพวกเม่นเต็มไปหมดเลยนะครับคือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายนะไม่ควรจะลอกเลียนแบบนะถ้าไม่ชำนาญจริงๆอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบดูนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าน้องนี่เหรียญ10นะเหรียญ10นะครับคุณผู้ชมครับผมจะทดสอบโดยการจะจำพศไว้ถ้าเกิดว่าน้องเขางมเจอเหรียญ10พศ2550จริงนะครับผมแสดงว่าน่าจะทำได้จริงๆนะฮะนี่นะครับ2550หรือว่าเขาเก็บเหรียญอื่นมา2550ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องเขาแล้วนะที่เก็บได้ปีเดียวกันนะพร้อมนะ1 2 3เอาครับมีประมาณ3คนด้วยกันนะฮะตอนนี้ที่ลงไปงมนะครับ ได้แล้วเหรอ
ได้ไหม หายไปเลยไอริน
ได้ไหม
ได้เลย
คือประมาณว่าต่อให้เหรียญตกลงถึงพื้นน้ำแล้วก็สามารถเก็บขึ้นมาได้เหมือนกันเหรอ ลึก5 เมตรไหวเหรอไม่ปวดหูไม่อะไรเหรอชินแล้วนะเก็บวันหนึ่งได้ใครเคยได้เยอะที่สุด เยอะที่สุดในวันหนึ่งเท่าไหร่ได้เท่าไหร่110 บาท110 บาทนี่คือเก็บเหรียญอะไรมั่ง
กินได้เกือบพัน
อะไรนะตรุษจีนได้เกือบพันก็มีคนมาโยนโยนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เหรียญ10เหรียญ5เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เคยได้แบงค์พันเปล่าแบงค์พัน เคยได้แบงค์พันเปล่า ไม่เคยนะฮะเพราะไม่มีใครกล้าโยนหรอกครับแบงค์พันนะฮะ เดี๋ยวเราลุ้นดูนะฮะว่าน้องคนไหนนะครับจะสามารถเก็บเหรียญที่ผมปาลงไปเมื่อกี้ได้นะฮะ
ไม่มีคน
ลึก 5-6 เมตรด้วยกันนะฮะ
ได้ลูก ไอริน
เฮ้ยเจอแล้วครับน้องคนนึงเก็บเหรียญ10ขึ้นมาได้นะคุณผู้ชมครับเร็วๆๆๆอ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ชื่ออะไรครับ น้องปอนนะ เหรียญขอพี่ตรวจดูหน่อยนะว่าใช่หรือเปล่านะ โอ้โห คุณผู้ชมเมื่อกี้ลึกประมาณกี่เมตรได้ 5-6 เมตรบ้าง อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย10และเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อมากที่ว่าเหรียญที่น้องเขาเก็บมาได้นะครับคือเหรียญปีพ.ศ. 2550 อย่างที่ผมปาลงไปจริงๆนะครับผมโอเคฮะน้องปอนนะครับผมรับไปเลยนะ10 บาทนะครับผมมีใครให้เพิ่มไหมครับมีใครให้เพิ่มไหมฮะ โอ้ยนี่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับผมอันนี้ขอพี่ละกันมาครับครับ ฮะ
ไปดิต้องให้เด็ก
เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นพี่พรของเรานะที่อยู่ที่รีสอร์ทปาริฮัทรีสอร์ทของเรานะครับเก่งมากนะฮะบอกแล้วให้งมตั้งนานนี่นั่งอิจฉากันใหญ่เลยนะ